พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัย เข้ามาในช่อง YouTube นะครับกิจโพสต์ Channel ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลย ทีเดียวนะครับ พรรคก้าวไกลประกาศออกมาแล้วนะครับคนที่จะเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรก็คือหมออ๋องครับ หมออ๋องก็คือหมอ ปฏิพัฒน์ นะครับซึ่งเป็นสสเขตหนึ่งพิษณุโลกครับ ไม่ได้เป็นหมอคนนะครับ เป็นหมอหมาครับเป็นสัตวแพทย์ เป็นคนที่ ปราบ หมอคนก็คือหมอวรงค์เดชกิจวิกรม หงายท้องหงายไส้กันไปในการเลือกตั้ง สมัยที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ และหมอก็โตวันโตคืน สี่ปีประสบการณ์ ในการเป็นสสนั้นเป็นสสมีคุณภาพ ในการปราศัย การอภิปราย ไม่ใช่ปราศัยเด็กในการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรแต่ละครั้ง ข้อมูลแน่นปัง แล้วก็ลีลาการพูดก็ไม่เป็นรองใคร แล้วณวันนี้ก็มีโอกาส เป็นการประชุมของ พรรคก้าวไกล มติเอกฉันท์ส่งหมออ๋อง ให้มาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็ไปโยงกับคุณสันธนะครับ คุณสันธนะ แต่ก่อนก็โม้ว่าช่วยพรรคก้าวไกล ช่วยนู่นช่วยนี่เคยคุยกับคุณพิธาแล้ว พอ คุณพิธาชนะก็เดินทาง ไปที่พรรคแล้วก็ไปมีเรื่องไปจะต่อยกับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ โวยวายกันไปโวยวายกันมา คุณสันธนะก็ทวงบุญคุณคุณพิธา ก็บอกว่าก่อนเลือกตั้งคุยอะไรกันไว้ ก็อยากให้เอาหลักฐานออกมาเปิดเผยนะครับว่าคุณพิธาคุยอะไรกับคุณสันธนะไว้ ไม่เปิดเผยไหม มาบอกกันเลยบอกไปเลยจะๆเลยถึงไม่มีหลักฐานก็บอกอย่างนี้ บอกให้คุณพิธารู้ว่ามึงคุยกับกูอย่างนี้มึงจะเถียงกับกูไหม เอาเป็นสุภาพบุรุษกันออกบอกมาเลยนะสันธนะนะ ถ้าพูดอย่างนี้ผมก็พูดได้อะ ผมก็เคยคุยกับคุณพิธาผมมีรูปถ่ายด้วยนะเออ ผมก็คุยนู่นนี่นู่นนี่คุณพิธามาขอร้องให้ผมทำนู่นทำนี่ผมก็คุยได้อะ ใช่ไหม หลังจากนั้นปรากฏว่าหลังจากทะเลาะกับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์แล้ว ก็กลับไปสลายขั้วไปปรากฏว่า มาที่พรรคก้าวไกลเว้ย พอมาถึงรปภไม่ให้เข้าเว้ย ยามของพรรคก้าวไกลไม่ให้เข้ามีแบ็คลิสต์ โอ้โหโวยวายโมโหใหญ่เลยแต่ไม่กล้ายุ่งกับยามเว้ยไม่กล้ายุ่งกับรปภเว้ยทำไมไม่ตบกระโหลกรปภไปสักทีล่ะทำไมไม่ให้กูเข้า นะครับ ก็ถอยทัพกลับมา แล้วตอนนี้ปรากฏว่าไงครับ ไปร้องเรียนกกตนะครับให้ยุบพรรค ก้าวไกล นี่แหละครับคนเราแม่งเป็นอย่างนี้แหละครับแต่ผมเข้าใจนะคุณสันธนะนะ ผมเคยเป็นนะ คือมีคนคนหนึ่งอ่ะ ต้องการจะเป็นเบอร์หนึ่ง ขององค์กรตัวเองเนี่ยแหละ แล้วก็ติดนู่นติดนี่ผมก็เป็นคน ไปหาเอกสารหาต่างๆไม่ได้ใช้วิชามารวิชาโจรของผมเนี่ย ไปขอร้องคนนู้นไปรอคนนี้ให้เซ็นหนังสือมาให้จนเขาได้เป็นเบอร์หนึ่งครับ แล้วพอเขาได้เป็นเบอร์หนึ่งแล้ว จริงๆผมต้องได้ปูนบำเหน็จหรือเปล่า ไม่ได้ครับเพราะว่าเขาขยะแขยงผมครับ เขาไม่อยากให้บุคคลภายนอกรู้ว่าเขากับผมรู้จักกันครับ เขาไม่อยากให้บุคคลภายนอกรู้ว่าเขากับผมสนิทสนมกันครับ ผมก็ไม่ได้เป็นส้นตีนส้นมือส้นเหี้ยอะไรเลย นะครับอันนี้ผมเข้าใจ คุณสันธนะแต่ผม ไม่ไปด่าไม่ไปโวยวายไม่ไปพูดถึงไม่ให้ราคาคนนั้นเราก็เก็บไว้ในใจคือ ภาษานักเลงนะครับ มันก็ไม่บอกใครเจ็บก็ไม่ร้องครับ ก็กลับไปกลืนเลือดตัวเอง อย่าออกมาโวยวายแบบนี้ครับอันนี้มันไม่ใช่ภาษานักเลงนะครับคุณสันธนะ แล้วปรากฏว่าคุณสันธนะ ผมก็จะไม่พูดถึงท่านนะแต่ท่านมาพูดถึงสสพิษณุโลกบ้านผม ท่านไม่เอ่ยชื่อทำไมท่านไม่กล้าเอ่ยชื่อวะ ท่านบอกว่าประธานสภา ที่ส่งมาผมเห็นชื่อแล้วนู่นนี่ ก็มีอยู่คนเดียวครับหมออ๋องครับสันธนะ คุณมึงเอ่ยชื่อมาได้เลยว่าหมออ๋อง แล้วคุณบอกไม่อยากไปว่าเขานะแต่แบบ ไม่อยากไปว่าแต่มึงว่า แบบมันก็ไม่เหมาะสมคนคนนี้ได้เป็นแค่เลขาประธานสภาผู้แทนราษฎรโอ้ย มึงมาด้อยค่าสสบ้านกูได้ไงวะ <laughs> ผมบอกว่าคืออย่างน้อยที่สุดนะผมบอกให้หมออ๋องนะ ปฏิพัฒน์นี่นะ แม่งเก่งกว่าสันธนะ เก่งกว่าเยอะๆเลยเก่งกว่ามากๆเลย โคตรเก่งกว่าแล้วงั้นดีกว่า การเป็นหมอนะเป็นสัตวแพทย์นะ ฉลาดนะเว้ยไม่แพ้หมอคนนะเว้ย เรียนมาแม่งเหมือนกันหมดนะเว้ยแล้วเวลารักษา แม่งรักษายากกว่าคนอีก คนเวลามันมาหาหมอ ก็ถามมันไงเป็นไรปวดหัวอ่ะกูก็ไปเอ็กซเรย์หัวอ่ะปวดท้องกูเอ็กซเรย์ท้องกูก็เจาะเลือดนู่นเจาะเลือดนี่แต่หมอหมามาหมาแม่งมาถึงถามเหี้ยอะไรมันไม่ตอบเลย มันไม่บอกหาเลยแม่งเป็นอะไรปวดท้องปวดหัวปวดอะไรมันไม่บอกเลยแม่งต้องวินิจฉัยเองเว้ย เพราะงั้นสัตวแพทย์แม่งเก่งกว่าแพทย์นะเว้ยแล้วผมถามหน่อย การเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรมันมีกฎระเบียบข้อบังคับอ่ะ มาตรานั้นมัน คนระดับนี้แม่งอ่านแม่งรอบเดียวอ่ะ เล่มมันก็ไม่ได้หนาเท่าไหร่คนธรรมดา คนแก่ๆคนอายุมากๆอ่ะ อ่ะอย่างลุงชัยอ่ะ ชัยชิดชอบอ่ะ ท่านอายุเยอะอ่ะ ท่านยังเป็นประธานสภาเลยท่านแม่นมาก็อ่าน อ่านฉันใช้ประสบการณ์แล้วก็ฉันอ่านกฎระเบียบข้อบังคับมันก็มีไม่มากมายอะไรหรอกครับ หมออ๋องแม่งอ่านแป๊บเดียวผมบอกให้อ่านแม่งชั่วโมงเดียวแม่งรู้หมดแหละ เอาจริงๆอย่ามาด้อยค่าสสพิษโลกบ้านผมนะสันธนะผมจะบอกให้ และแน่จริงคุณก็เอ่ยชื่อนามสกุลเขามาด้วย อย่าพูดอึมอึมอ้ำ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 แม่งพูดแบบแม่งเหมือนขี้ไม่สุดอ่ะ เคยไหมขี้ไม่สุดอ่ะแม่งกระอักกระอ่วนอ่ะ แต่ขี้สุดแล้วแม่งก็โล่งอ่ะ พูดอะไรแม่งให้พูดสุดๆไปเลย นะ แล้วก็ไปโจมตีคุณพิธาเขาไปโจมตีเขาก็โจมตีกันไป ไปมาเอาเป็นเป็นคนเป็นพวกเดียวกับชูวิทย์ไปแล้วหรือไง <laughs> ก็งงๆ จริงๆนะ โอเค ผมก็ภาวนานะแล้วผมก็อยากให้หมออ๋องเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร ผมต้องการให้พิษณุโลก มีประธานสภาผู้แทนราษฎรหนึ่งคนต้องการมากๆตอนนี้สิ่งที่ผมต้องการคือมีรัฐมนตรีละรัฐมนตรีมีหลายคน ตั้งแต่สมัยท่าน สุชนชมพูนุชนั่นก็เป็นรัฐมนตรีหลายกระทรวง ท่านยิ่งพันธ์มนสิการนั่นก็เป็นรัฐมนตรีหลายกระทรวงแล้วก็คุณจุติไกรฤกษ์ก็เป็นรัฐมนตรีหลายกระทรวง ก็มีสาม สามรัฐมนตรีแล้วแล้วผมก็พอใจแล้ว แล้วผมก็ต้องการให้มีศิลปินแห่งชาติก็คือจ่า สิบเอกดรทวี บุรณเขตก็ต้องการให้มีหนึ่งคน แล้วก็ต้องการให้มีประธานสภาผู้แทนราษฎรหนึ่งคนจริงๆแล้วลึกๆก็อยากให้มีนายกรัฐมนตรีอย่างน้อยหนึ่งคนเช่นกัน ในจังหวัดพิษณุโลกเพราะฉะนั้นนะ ผมก็ไม่ได้ติ่งส้มผมก็ไม่ได้ เคยพูดคุยกับหมออ๋องแต่ไม่ได้สนิทสนมอยู่ตรงข้ามแต่โดยซ้ำไปในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วผมอยู่คนละฝ่ายกับหมออ๋องด้วยซ้ำไป แต่ ผมจะบอกให้ว่า คุณสันธนะ คุณอย่ามาแตะประธานสภาผู้แทนราษฎร คนพิษณุโลกโดยเด็ดขาด นะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ครับ ผมก็มีหน้าที่นำเสนอในมุมมองของผม นะครับ จะชอบไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็คอมเมนต์เข้ามา เปิดกว้างอยู่แล้ว เปิดกว้างจริงๆแล้วไม่ได้สนใจพรรคไหนซะด้วยซ้ำไป เพราะผมไม่ได้เป็นลูกกระจอกใครผมไม่ได้อยู่ในพรรคไหนทั้งสิ้น ผมเป็นอิสระทางความคิดนะครับ ยังไงก็ตามครับมาซื้อกล้วยตากผม กล้วยตากบางกระทุ่มครับผมได้ฉายาจากคุณวันอยู่บำรุงนะครับว่าเป็นยูทูบเบอร์ขายกล้วยตาก กล้วยตากนี่ห้าซองสองร้อยบาท สั่งซื้อมาได้ครับค่าส่งฟรี สำหรับท่านที่จะบูชาพระพุทธชินราช รุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคครับ ดวงจ่าครับจ่าสิบเอกดรทวีบูรณเกตศิลปาจารย์แห่งชาติท่านเป็นผู้บรรจงสร้าง ในวัยเก้าสิบเอ็ดปีสวยงามมากๆหน้าตัก ห้าจุดเก้า นิ้วครับ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาท หน้าตักเก้านิ้ว สองหมื่นหกพัน กว่าบาทหน้าตักสิบสองนิ้ว ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาทสำหรับเหรียญนั้น สองร้อยเก้าสิบ บาทรวมค่าส่ง inbox เข้ามาพูดคุยกับผมครับใน Facebook ดรกิตพลเดชสาย add ไลน์มาคุยได้ ไอ ดี ไลน์จะขึ้นหลังจากผมพูดจบ เบอร์ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์โทรศัพท์ก็โทรมาคุยได้ นะครับ ท่านที่เข้ามาดูในช่อง YouTube กริชโพสต์ Channel แล้วก็ ถ้ายังไม่กดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็ช่วยแชร์ให้ด้วย จะเป็นผลส่วนสูงยิ่งเลยจริงๆครับสำหรับท่านที่จะสนับสนุนผมเพื่อไปสู้คดีคุณอัจฉริยะ นะครับ เดี๋ยวผมตรงนี้ตอนนี้ผมอยู่สิงห์บุรีนะครับเดินทางมาจากพิษณุโลกเดี๋ยวจะเข้ากรุงเทพค้างคืนหนึ่งและเช้าไปศาลจังหวัดสมุทรปราการครับโอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีก็จะขึ้นหลังจากผมพูดจบ เช่นกัน ขอท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน